สำได้กลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเนื้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่ม หัวใจ สำได้
แต่ก่อนมัน
โอมสิทธิท้าวฝืนเจริญสีลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ
โอ้ โอ้ ลิจนาบสวัสดีครับ โอ้
เจอกันอีกแล้ว
ชื่อเสียงก้องฟ้า
โอ้โห ทีมงาน
คนรักมา
ทีมงานอะไรนะ
งานบวชครับงานบวช
กมา
งานบวช
ครับผม
ทีมงานอะไรเนี่ย
ย
ที ทีเคหรือ
ที ทีเค ครับ ตัวจริงเสียงจริง
ชื่อนี้มั่นใจครับผม
เย้
ผู้อาภัพเมียน้อย
เอ๊ะ พบกันอีกแล้ว
ทีมงาน ที ที เค ครับผม
ครับผม
วันนี้ลงงานบวช
งานบวช
ชุดแปดคูณแปดเนาะ
แปดคูณแปด
แปดคูณแปดครับผม โอ้ ลุจนาบ โอ้โห ทีมงานคุณภาพครับพี่น้อง ทีมงานที
อืม
ที เค นะครับ วันนี้ลงงานบวชแปดคูณโอ้ยแปดคูณแปดเนาะ
งานบวชครับ แปดคูณแปด
เป็นระบบเสียงสามทาง
ครับสามทาง
ใช่ไหมครับ สามทาง ใช้อะไรบ้างครับ
อุปกรณ์ แค่นี้แหละครับ เดิมๆนี่
เดิมๆ นี่ครับ
คือเก่าครับ
มิกก็จะเป็นอะไรนะ
ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์
ยู ไอ ยี่สิบสี่ อาร์ นะครับ ของ Soundcraft นะครับ แล้วก็ cross ก็จะใช้เป็นของ Malani อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวอะไร เอ ดี อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่สองศูนย์
อ๋อดี พี เอ สองหกศูนย์ เอ ดี นะครับ เสียงดีเนาะรุ่นนี้
ใช้ได้
อืม ใช้ได้เลยครับ ก็ปลั๊กไฟ ฝั่งโน้นก็จะใช้เป็นอ่า Bostech Bostech นี่สามพันหกขับอะไรครับ
กับบีดครับสองสองแท่นครับ
ขับเบส สองแท่น เอา channel ละสอง
ครับ
โอ้เล่นเล่นสี่โอห์มเนาะ
สองดอก สี่โอห์ม
อู้อิ่มๆเลยครับ แล้วก็
สี่โอห์ม กลางก็สี่โอห์มหมดเลยครับ
กลางอ๋อกลางก็สี่โอห์มด้วย โอ้ ระบบสี่โอห์มครับโอ้แจ่มเลยครับ
แหลมก็สี่โอห์ม
นี่ครับ ก็ อ่าสองพันสี่ Vortex สองพันสี่นี่ขับกลางเหมือนกันอ๋อ
ครับกลาง
กลาง channel ละสองเหมือนกัน แล้วก็ ทีดีเค
ก็ ทีเค กลางหนึ่งสองไอ้สอง channel
อ๋อสอง channel กลาง
ขับกลาง แล้วก็อีกสอง channel ขับแหลม
อ๋อสอง channel ขับแหลมนะครับ แหลมเป็นสี่ตัวเนาะ
สี่ตัวครับ
อืม นี่ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวพาไปดูตู้หน่อยปะได้ข่าวว่าทีมงานนี้นี่ทำตู้สวยครับ
เดี๋ยว
ทีมงานนี้ทำตู้สวยครับ
ไม่สวยครับ อันนี้มันงานเก่าครับ
วันนี้รถแห่ก็มาจอดรอแล้วครับ ทีมงาน ที ที เค ก็จะซีพยแล้วนะ
ไอ้พอยครับหลายวันแล้ว ไอ้พอยทารถเฮเรา ยิกตะเบะเพลงเจ็บได้จำเบิร์น เคยอยากไปรถว่า
อ่ะเดี๋ยว
เมื่อไหร่นิ่งออนจิรา
อ่าบรรยายตู้นะครับว่ามันเป็นสูตรไหนครับพี่
อันนี้จะเป็นเทอร์โบที่ผมทำขึ้นใหม่ครับ
อ๋อเทอร์โบเป็นของค่าย ที ที เค เลย
ครับโดยตรงเลยครับ
อืมตัวนี้
ขึ้น ที่ทำขึ้นรถแห่ขมิ้นสีทอง
อ๋อตัวนี้ที่ทำขึ้นรถแห่ขมิ้นสีทอง
ใช่ครับแต่
ตัวนี้เลย
แต่แยกมาเป็นตู้ละดอก
อ๋ออ๋อขมิ้นจะเป็นตู้แฝดเนาะ
ตู้ตู้แฝดใช่ครับ
อืมตัวนี้เป็นตู้ละดอก
ครับ
สิบแปดนิ้ว
สิบแปดนิ้วครับตัวนี้
อู้ สิบแปดนิ้วนะ
ครับใช่
อู้ดังดีเลย วุ่นผมขับรถมาแบบโอ้โหลูกแบบใหญ่ไปนู่นเลยดุบดุบ ไปจนวู้เขาลงกี่ใบนี่สิบสองใบโอ้ที่ไหนได้มาดูแปดใบครับพี่น้องโอ้โห
แปดใบครับ
นี่ครับเป็นเขาเรียกว่าเทอร์โบเนาะสิบแปดนิ้ว
ใช่ครับเทอร์โบครับ
ตัวนี้ก็อันนี้ใช้ดอกอะไรครับ
ตัวด้านบนจะเป็นดอก พี อาร์ ครับ พันสองร้อยวัตต์
อ๋อด้านบนสี่ตัวนี้ พี อาร์พันสอง
ครับ ครับ
แล้วข้างล่าง
ด้านล่างจะเป็น Challenger พันสองร้อยวัตต์ครับ
อ๋อข้างล่าง Challenger สองพันสอง วัตต์เท่ากันแต่คนละอ่าค่ายนะครับ
วัตต์เท่ากัน ละยี่ห้อ
นี่ครับ รับทำไหมครับรับทำไหม อู้สวยเนาะข้างหลังนี่
ตอนนี้เราขึ้นงาน สิบหกใบอยู่ครับ
อู้ตัวนี้นะ
ครับ
สิบหกใบ
ครับ
ป๊าด
ไม่อัด
โอ้โห ตอนนี้กำลังทำอยู่สิบหกใบครับโอ้
เจอสิบหกใบ ยังไม่ได้ขึ้นงาน
เดี๋ยวว่างๆแอบแอบไปไปสอยดูครับ <laughs> เอาไปร้อยไม่ใช่ไปสอยไปร้อยไปร้อย นี่ครับส่วนตู้ซับของค่าย ที ที เค นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ อ่าแล้วเสียงกลางแล้วครับ
กลางก็จะเป็นตัวเก่าครับ
อ๋อที่เป็น
ใช้งานมานานแล้วครับ
นานแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่เกือบสิบปีแล้วนี่
เกือบแล้วครับ ใกล้แล้วครับ
<laughs>
นานมากแล้ว
โอ้สุดยอดครับนี่เป็นอมตะเลยนะกลางตัวนี้ครับ อ่าตู้หนึ่งมีสองดอกเนาะ
สองดอกครับสองดอก
สิบสองนิ้ว
สิบสองนิ้ว
นะครับเป็นดอกของอะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นคานิชนะเลิศ
อ๋อคาเนะชนะเลิศ
ใช่ครับ สี่ดอก
อ๋อสีดอก
ชนะเลิศพลัสนะครับ
ครับ
แล้วก็ ข้างบนจะเป็นพีตูดม่วง
อ๋อพี่ตุดม่วงสีดอก
ใช่ครับ
ชนะเลิศสีดอก แหลมนะครับ
แหลมเป็น ดี เจ็ดห้าศูนย์
ดีเจ็ดห้าศูนย์ปากลายเลย
ปากไรเล่
โอ้โห
ปากตัวเล็ก
แจ๋วเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นแหลมแหลมก็ตู้ละใบตู้ละดอกเนาะ
ตัวละดอกครับ
แต่กลางตู้ละสองดอกนะครับ ก็จะเป็น อ่าระบบเสียงสามทาง
ใช่
ตรงไม่มี network เนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับผมสามทางตรงๆเพียวๆทำจัดการที่
เพียวๆเลยครับ
cross เอานะครับ โอ้ จำนะครับสวย
คืองานไม่ใช่งาน top ครับ มันเป็นงานรอง top
ๆอ๋อตัวนี้แบบรอง
มีฉากตะแกรงก็เป็นตะแกรงตัด
top อ่ะถ้าถ้าสเปคนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
สเปคนี้มันอยู่ที่สามพันกว่าบาทครับ
สามพันกว่า
ครับ ตะแกรงก็อย่างนี้เลยครับ
อ๋อสภาพนี้เลยเนาะเป็นได้ตะแกรงหกเหลี่ยมนะพี่น้องไม่ใช่ตะแกรงฉีกนะครับเป็นตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับ
ครับสภาพ
แล้วก็อ่าเป็นมือจับเหล็กด้วย
มือจับเหล็กครับ
อืม นี่ครับ ใครสนใจก็อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์โทรหน่อย
อ่าเบอร์โทรครับศูนย์หกห้า
ครับผม ศูนย์หกห้า
สามหกแปด
สามหกแปด
หกเจ็ดหกหนึ่งครับ
หกเจ็ดหกหนึ่ง
ครับ
นี่ก็ ที ที เค
ที ที เค ครับ
Facebook มี Facebook ไหมครับ
อ่า Facebook จะเป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเนาะ
ครับ
ชื่อว่า
เอ่อต้อม
ต้อม
สุทธิพงศ์
สุทธิพงศ์
ครับ
นี่ครับภาษาอังกฤษเนาะ
ภาษาอังกฤษ
ต้อมสุทธิพงศ์นะครับใครสนใจเครื่องเสียงนะครับ ชุดเล็กชุดใหญ่มีหมด
มีหมดครับ
นะครับ ยี่สิบสี่ใบสามสิบสองใบมีหมดได้หมดครับ
ได้ ได้หมดครับแต่ต้องไปรวมหน่วยครับ <laughs> คนเดียวไม่ไหว
นะครับ คนเดียวไม่ไหวต้องรวมหน่วยครับ
ทุนน้อยครับ
นะครับหรือว่าหรือว่าจะเป็นงานทำตู้ลำโพงครับไม่ว่าจะเป็นตู้ซับ แล้วก็ตู้เสียงกลางหรือว่าตู้รถแห่เนาะ
ครับใช่ครับตู้รถแห่
ก็ ติดต่อได้ครับผม
ก็ถ้าอยากฟังก็อยากฟังตู้รถแห่ก็ต้องไปฟังขมิ้นสีทองครับ
Facebook เอาขมิ้นสีทอง
ครับ
นะครับถ้าอยากฟังตู้ที่ทีมงาน ที ที เค ทำก็อยู่บนรถแห่ขมิ้นสีทองนะตอนนี้นะครับ
ใช่ นะตอนนี้
ลองไปฟังกันได้
เป็นเป็นรถหนูลองยาครับ
หนูลองยา <laughs> เป็นหนูลองยา
<laughs> คันแรก
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่น้องมาฟังเพลงกันตรึม
ครับ ครับ
งานบวชสัก หนึ่ง
ผลงานเพลง
อัลบั้มครับ <laughs>
อ่ะดีเจ ขอเพลงหน่อย
โอ้
นิ้งนิ้ง
พ่อครัววะนี่
กันโอน ขอครู
พ่อครัว
ขอครูทำเค้กก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้ฟังเพลงครับกระตรึมเพราะๆนะครับ
ស្រឡាញ់មែនស្រឡាញ់ទេក៏មានតែម៉ែว่าน้องเอา ก่อนน้องขอ น้องเตรา แม่น้องเอา ก็อ้อยอภัย ไงในอรนา แม่เอาบ้านตัวไตร บองปะโอนตาใหญ่ โจนโมตูไตร อองกะเนีย เมียนต้องรถเต แม่ติดต่อ ต้องกันเตรียมอ้อยบองปอนยังบ้านเรื่อม เนียงกันเตรียม เนียงใส เกยขอเกยคำแม่น้องเอามันพาโอย อ้อเดือตา เรือใหญ่ โจลโมตูนไตร ทองกะเนีย มันอ้อยโกน คอนแม่ นออีลกี มูตเราตามประเพณี สมศักดิ์ศรีคนโกนรอก มุนเตาทหารคอยบุรี สัญจอ สองกุนอ้อยรันดอก สะโมแม่รัวประปูนออย
อ่ะ ก็ให้ประมาณนี้แล้วกันครับพี่น้องใครสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
นอ